Anti-slip kopling, tarikan motor lebih bertenaga. Wangi, membuatmu semakin percaya diri. Andalan sang
สวัสดีครับนะฮะกับช่องนี้นะครับ bee racing carbon Channel นะฮะพบปะกันอีกเหมือนเดิมนะโอเคนะก็ต่อจากคลิปที่แล้วด้วยแล้วกันเนาะตัวฝาปั๊มดิสบน Daytona นะคราวที่แล้วเป็นฝาปั๊มดิสบน Daytona สีน้ำเงินนะมันก็มีหลายสีให้เราเลือกนะแล้วแต่เราจะชอบนะโอเคตัวนี้ก็เป็นฝาปั๊มดิสบนเหมือนกันนะฮะแต่เป็นปั๊ม ของฐานดำนะเป็นฝากลมนะ เดี๋ยววันนี้เฮียจะมาแยกแยะ งานสำเนานะครับกับงานแท้เหมือนเดิมนะ ว่ามาแยกแยะให้ดูนะว่าเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเผื่อใครจะต้องการซื้อฝาเจอฝามือ2ซื้อฝามือ1นะครับเผื่อจะได้ไม่ต้องโดนหลอกนะฮะตอนนี้ก็จะเป็น top 10 หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ระดับต้นๆเลยแล้วกันนะฮะกับฝา Daytona นะครับกับปั๊มดิสนะครับก็หายกันบ่อยนะฮะก็ระวังให้ดีจอดที่ไหนนะครับของแท้ของเทียมนะโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะซ้ายมือเฮีย Daytona สีทองเหมือนกันนะที่เฮียสั่งมา ขวามือก็เป็น Daytona นะครับสีทองเหมือนกันนะครับ นี่เป็นอย่างนี้แต่แพ็กเกจคราวนี้แพ็กเกจไม่เหมือนกันนะแพ็กเกจไม่เหมือนกัน นะอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจธรรมดาเนาะนะฮะก็จะมีฝาภาษาญี่ปุ่นนะฮะ เหมือนเดิมนะอ่านไม่ออกเว้ยนะอันนี้ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะแต่ทีนี้ก็จะมีโลโก้เหมือนเดิมนะ ก็ตัวนี้เฮียก็สอนไปแล้วเนาะนะครับนี้ตัว Y แล้วมีขีดตรงกลางก็เป็นสัญลักษณ์เงินเยนเขานะ 4,950 เยนนะ 4,950 เยนแล้วลองไป search หน้า Google ได้เลยนะครับ 4,950 เยนเท่ากับกี่บาทไทยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะฮะประมาณพันกว่าบาทเนาะ นะครับประมาณพันกว่าบาทนะครับก็เขาก็มาขายกันฝาตัวนี้ก็ 2,000 ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ 2,000 ขึ้นก็แล้วแต่ร้านค้าเนาะแล้วแต่นะครับก็มีค่าภาษีค่าเดินทางค่าบวกกำไรนะครับค่านำเข้ามานะฮะหรือเราจะบินไปซื้อเองนะก็แล้วแต่นะครับก็เขาก็ต้องบวกค่ากำไรก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยอันไหนงานสำเนาอันไหนงานแท้นะแต่ถ้าบางคนเห็นแค่นี้รู้เลยนะครับว่าอันไหนงาน แท้อันไหนงานสำเนาเนาะมาโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเฮียจะเฉลยเลยแล้วกันว่าเฮ้ยตัวนี้งานสำเนา งานเทียบงานเทียมงานก๊อปปี้นี่คือตัวนี้นะครับเพราะแพ็กเกจ เป็นแบบนี้ก็ออกแนวกะโหลกกะลานิดนึงนะครับแต่ก็โอเคอยู่อันนี้ของแท้นะครับ Made in Japan ญี่ปุ่นนะครับแพ็กเกจเข้ามาก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะนะครับ Brembo นะครับ S15AB นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ Premium Zone นะฮะตัวนี้ก็จะใส่กระถางดำนะครับไม่ว่าจะเบอร์อะไรก็แล้วแต่ใส่ได้หมดนะครับ13 15 16นะครับใส่ได้หมดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ อ่ะโอเคนะครับ ก็ทีนี้นะฮะ ส่วนภาษาอังกฤษตรงนี้เฮียก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับไม่รู้เรื่องเลยนะฮะก็รู้อย่างเดียวว่ามันใส่ปั๊ม ฐานดำนะครับใส่ปั๊มฐานดำได้นะโอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับ นี่อันนี้เรามาดูงานสำเนางานก๊อปปี้งานเทียบก่อนนะกว่านะครับก็ เขียนตัวหนังสือสีสวยเหมือนกันนะสีสวยสดใสเหมือนกันตัวหนังสือก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่ค่อยคมมากแต่ก็คมอยู่นะความเงาวิ้งวังก็น้อยหน่อยเนาะ นะครับฝา Daytona ก็เขียนกับหัวกับหางเหมือนกันนะครับใส่ได้ทั้งสองฝั่งแล้วแต่มันจะหมุนไปทางไหนเนาะอันนี้ด้านในก็เป็นสีดำนะอ่ะโอเคนะเรามาดูกันของแท้กันดีกว่านะ ของแท้นะครับ เฮียก็ไม่ได้แกะดูเหมือนกันนะเนี่ยก็เพิ่งจะแกะดูเหมือนกันนะเนี่ยว่ายังไงนะฮะ แป๊บปึ๊บนะฮะก็เหมือนเดิมเผื่อเป็นแนวทางนะครับใครอยากซื้ออยากใส่อ่ะแพ็กเกจเขาจะมีพลาสติกมาแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะเปิด ตรงไหนว่าเปิดตรงนี้อีกนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในกันดีกว่านะครับว่าแพ็กเกจเขาเป็นยังไง โอ้โหแม่งเงาตาแตกเลยว่ะ <laughs> คนละเรื่องเลย เย็ดเคเห็นนะ ความเงาความแบบมันวิ่งอ่ะ มีเนียมมันอ่ะ นะอลูอ่ะเนาะเนี่ย เห็นนะด้านในของเขานะครับจะเงาวิ้งข้างในของเขาจะเป็นสีทองสีเดียวกับตัวภายนอก นะครับ ถ้าใครดูไม่เป็นนะครับไม่เคยเห็นของแท้ก็จะคิดว่าอันเนี้ยเป็นของแท้นะครับที่ไหนได้มันเป็นของก๊อปปี้ของสำเนานะ อันนี้นะครับ นี่ ของแท้นี่นะครับของแท้จะเป็นคล้ายๆตารางหมากฮอตนะครับทองดำทองดำสลับไปแต่ถ้า ของสำเนานะครับสีดำเลยของแท้จะสลับนะครับทองดำทองนะ ตรงขอบฝานะครับจะมีรอยจิกนะครับจะเป็นรอยฟันนะครับจะรอยฟันรอยเลื่อยอ่ะเป็นร่อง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 นะครับขอบนี้ก็จะเป็นร่องอันนี้เรียบไม่มีอะไรเลยนะครับตัวนี้จะดูง่ายนะครับตัวนี้จะดูง่ายกว่าฝาปั๊มดิสบนเดิมนะครับ ของตัว Daytona นะครับ นี่ตัวนี้ดูง่ายมากนะครับนี่ ของเทียบของสำเนาก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน500 บาทนะครับตัวนี้ก็ประมาณ9,000 1,900 หรือแล้วแต่ร้านค้าละ 2,000 อัพนะครับประมาณนี้นะครับ ความเงา เบากว่ากันเยอะนะครับของแท้เบากว่ากันเยอะนะครับอันนี้หนักหนา แล้วฝา เล็กกว่า นะครับขอบฝาเล็กกว่า ขอบฝาเล็กกว่า นี่นะฮะพูดง่ายๆนะครับ ขวามือเฮียงานแท้ซ้ายมือเฮียงานสำเนางานก๊อปปี้นี่นะครับดูกันง่ายๆของแท้เป็นรางตารางหมากฮอตมีฟันเลื่อยมีร่องขอบนะครับด้านในเป็นสีทองนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับความเงางาม ความเหลื่อมกับแสงนะครับมันสวยกว่านะครับร่องคมกว่าสวยกว่าสีสวยกว่า นะครับอันนี้จะออกทองเข้มของเทียมของสำเนาจะออกทองอ่อนนะ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับเผื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะเผื่อใครต้องการซื้อหรือไปเจอของมือสองมาจะได้รู้นะครับดูกันง่ายๆเลยตัวนี้นะฮะ นี่ อ่ะโอเคนะฮะแต่ทีนี้เฮียก็แนะนำว่าเฮ้ยสมควรซื้อสายไหมก็แล้วแต่งบประมาณแล้วกันเนาะนะครับใครชอบงานสำเนาอ่ะเขาจะประทังไว้ก่อนหรือใครจะชอบมีเงินในกระเป๋าก็ใช้ของแท้ไป นะครับตรงนี้ก็จะไม่ได้เกี่ยวกับระบบเบรกให้ดีขึ้นหรอกนะครับแต่แค่มันรั่วมันซึมนะแล้วก็มันไม่สวยงามแต่ไปจอดที่ไหนก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นที่จับตาของวัยรุ่นมากนะครับแท้เทียมมันไม่สนใจหรอกมันเห็นแล้วมันหมุนหมดแหละนะฮะไปจอดไหนก็ระวังด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับก็เดี๋ยว ถ้าใครไม่อยากถ้าใครนะไม่เคยกดติดตามเพิ่งมาเคยดูช่องครั้งนี้ครั้งแรกก็ลองฝากกดติดตามหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นสาระดีๆไปปรับต่อกับความรู้ กับตัวรถกับตัวเครื่องยนต์ของน้องๆได้นะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม